ประธานาธิบดีคลินตันนะครับท่านก็ได้พูดชัดเจนว่า strongly support ประเทศไทยกับประเทศบราซิล ที่ได้ทำเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับคือท่านเต็มใจช่วยเลยใช่ไหมฮะเท่าที่ฟังข้อความ
ท่าน คงเต็มใจเต็มที่ในการช่วยนะครับ
ครับ
แล้วก็สนับสนุนในเรื่องการ ทำของเราทั้งบราซิลทั้งไทยแลนด์นะครับ
ครับสนับสนุน
แล้วก็สนับสนุนต่อไปเมื่อเราได้ทำ CL ยาตัวไหนแล้วนี่นะครับก็จะมาร่วมในการที่จะ
ครับ
ทำการจัดซื้อร่วมนะครับมากกว่า 16 ประเทศร่วมกันจัดซื้อมันก็จะทำให้มีอำนาจการต่อรองสูงขึ้นครับ
โอ้ ครับก็หมายความว่าผู้ป่วย HIV บ้านเราจะได้ยาที่ถูกไหมฮะท่านรัฐมนตรีฮะ
ใช่ครับต่อไปนี้คิดว่าคงจะได้ยาที่ถูกแล้วคุณภาพดี
ครับ
นะครับมากกว่าการต่อรองที่เราพยายามกันอยู่ในแต่ละประเทศนะครับ
ครับ ครับคุณหมอครับยาจะถูกลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับผ่านมูลนิธิคลินตันเนี่ยครับเข้ามาช่วย
โอ้ย ผมว่าเยอะทีเดียวนะฮะ
ครับ
มากกว่า 50 แน่นอนนะครับ
โอ้โหครับคุณภาพยาของเขาดีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ายานี่จะต้องเป็นยาที่ ได้รับการ pre-qualify โดย
อืม
องค์การอนามัยโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการ เปรียบเทียบ คุณภาพกับยา original นะครับ
ครับครับ
กับยาดั้งเดิมนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ครับชัดเจนนะครับว่าตกลงอาจจะถูกกว่า
อือฮึ
50% นะฮะแอฟริกาเอเชียอินเดียลาตินอเมริกาจะได้ยาถูกผ่านมูลนิธิคลินตัน
อืม ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นประเทศไทยก็ได้ด้วย2บริษัทร่วมมือนะฮะ
อือฮึ
บริษัทยาคือซิปราและแมทริกน้อยแอบบอทเนี่ยฮะ
อืม
แอบบอทมันปัญหาเยอะเถียงกันมากก็บริษัทอื่นเขาก็ผลิตได้และคุณภาพดีราคายาในคลินตันบอกว่าคนที่กินเนี่ยราคาต่อเม็ดจะ
บริษัทอื่นก็มี